สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอ ผัดพริกแกงผักบุ้งหมูสามชั้นครับ เมนูง่ายๆแต่อร่อยอีกแล้วครับ เตรียมน้ำเปล่าใส่เกลือ รอไว้เลยนะครับ ผักบุ้งไทยบิดให้แตกนุ่มแล้วค่อยตัดเป็นท่อนๆครับ นำไปแช่น้ำเกลือที่เราเตรียมไว้ สิบห้า นาทีเพื่อล้างยางออกครับ ตั้งกระทะเปิดเตาเทน้ำมันหมูลงไปครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ ผัดไปจนหอมครับ ก็ใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปครับ ผัดไปสักระยะหนึ่งจนหมูกับพริกแกงคลุกเคล้ากันจนทั่ว ก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆจนเดือดเต็มที่ และหมูเริ่มจะสุก ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวและน้ำปลา น้ำมันหอย และผงปรุงรสครับ ผัดคลุกเคล้ากันจนเครื่องปรุงละลายดีแล้ว ใส่ผักบุ้งที่หั่นไว้ลงไปครับ ก่อนจะนำมาผัดอย่าลืมล้างน้ำเปล่านะครับ เพราะเราแช่น้ำเกลือมา ผัดต่อไปเรื่อยๆจนผักบุ้งสุกนุ่มตามที่ต้องการนะครับ ปรุงรสชาติให้ถูกใจ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอม ผัดไปสักครู่ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ผัดพริกแกงผักบุ้งใส่หมูสามชั้น ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวหรือไข่ต้มก็ดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ